สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมรถ 2 คันนี้เป็นราคาแคมเปญจัดกลุ่มพิเศษนะครับคือเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 17 กับเจ้าตัวCamry 2.5 HV Premium ปี 15 และผมจะบอกเลยว่า 2 คันนี้เป็นราคาแคมเปญจัดเฉพาะบางช่วงบางวันเท่านั้น 2 คันนี้ไปดูกันว่าคันไหนน่าซื้อที่สุดครับอ่ะ ไปกันเพื่อนครับคันนี้นะ ทะเบียน 1638 นะครับ 1638 เป็นเจ้าตัว Camry นะครับ 2.5 HV เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะครับ เพื่อนๆมาดูโครงสร้างกัน นี่ครับ น็อตฝาโปรงหน้าไม่มีขยับเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะ อันนี้ขายตามสภาพนะครับล้างแล้วส่งมอบเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดนะ เพื่อนๆฟังเสียงนะครับ ตอนนี้คือ นี่ เงียบมาก ระบบสมบูรณ์มากนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าซื้อมากๆอ่ะลืมแจ้งราคาคันนี้ราคาแคมเปญนะครับ 430,000 บาท 430,000 บาทได้ตามสภาพนี้ แล้วผมล้างขัดเคลือบแล้วก็ส่งมอบให้เพื่อนๆนะครับ ตามชิ้นงานพวกนี้จะมีใบเคลมให้ไปเคลมได้เลยนะครับผมอ่ะไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ ในส่วนของคันนี้ นี่ อ่ะยางนิดนึงยางเป็นของ Dunlop นะ Dunlop ยางปี 24 ด้วยเพื่อนยางปี 24 ด้วย นะครับ ในส่วนของคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน อ่ะมาดูภายในจะเป็นสี เบจนะครับ เบาะเบจนะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับนี่ โอ้โห 430,000ครับเพื่อนๆครับ 430,000 บาทกุญแจได้ไปหนึ่งลูกนะหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะครับ เป็น keyless อ่ะดู detail ละเอียดนิดนึง ส่วนของคันนี้นะครับเนื่องด้วยเป็น 2.5 แล้วเป็นพรีเมียมด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 182,645 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ ตอนนี้โหมด EV ทำงานอยู่ก็คือเขาใช้ตัวในส่วนของ ไฟฟ้าอยู่นั่นเองนะเพื่อนนะนี่ ดูเอานะครับคอนโซล กลางสภาพแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพดีมากภายในนะครับ เบาะก็เป็นไปตามอายุการใช้งานเนาะ นี่เพื่อนดู ส่วนพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปเอาง่ายๆเหอะนะครับ ก็multifunction มากๆ ในส่วนของระบบต่างๆเนี่ยเตือนของการชนด้านหน้า Cruise Control นะครับนี่จนก้านนี้นะครับ ก้านนี้ แล้วก็โหมดฟังก์ชันต่างๆ การเพิ่มเสียงลดเสียง การตั้งค่าต่างๆ อยู่พวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับ นี่ขนาดรถปี 15 แล้วนะเพื่อนนะนี่ Lane Departure Warning นะครับ มีหมดเลยนะครับ ก็คือเตือนก่อนการชนด้านหน้าก็มีนะครับ Traction Control นะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของจุดอับสายตานะครับ นี่ครับ จุดอับสายตาก็คือเตือนนี่ด้วยนะครับนี่ สัญลักษณ์นะครับ Parking ก็ตัวนี้สามารถเปิดและปิดได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เนี่ยเพื่อนดูเอา สภาพรถนี่ 430,000ซื้อสดไม่มีแวตนั่นเพื่อนนะ เอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้ มา นี่ครับคำว่าพรีเมียมก็จะเป็นตัวปุ่มควบคุมนะครับแอร์วิทยุ นะครับม่านนะครับเนี่ยสามารถปรับตรง ตัวที่พักแขนด้านหลังได้เลย มันคือรถ ผู้บริหารระดับสูง เอาง่ายๆนะรถ VIP นะครับเนี่ยสวยๆเลย สวยๆเลยเพื่อน นะเดี๋ยวเปิด ท้าย ครับ นิดนึงนะครับ พอดีผมได้ราคามาผมรีบมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเผื่อใคร มีงบไม่ถึง 500,000แต่อยากได้ Camry ตัวพรีเมียมโดยเฉพาะตัวไฮบริดนะ ตัวนี้คนเล่นเยอะมากนะ บอกให้เพื่อนเนี่ย ก็เป็นไปตามอายุการใช้งานเนี่ยท้ายเดิมๆนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบ เนี่ยครับ อ่ะ สวยๆแบบนี้แหละเอาไปใช้เลย 430,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครอยากได้รีบโทรมานะ ในส่วนของคันนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับรถปี 15 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 เบนซินไฟฟ้านะครับเนี่ย มาตั้ง 205 ตัว ขับมันไม่แน่นอน ขับมันแน่นอนนะครับเพื่อนคันนี้ สมรรถนะไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่อง 2.5 ด้วยนะครับ ก็ คันแรกนะครับในส่วนของ Toyota Camry 2.5 HV Premium และคันต่อไปครับ เป็นนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ทำราคาแคมเปญ ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครจองได้จองเลยนะครับ ราคาผมแจ้งไปก่อนเลย 275,000 บาท 275,000 บาท นี่คือ Toyota Corolla Altis 1.6G 1.6G นะเพื่อนนะ แล้วเป็นปี 17 นะครับ เป็นตัวท็อปนั่นแหละ อ่ะ มาดูกัน น่าซื้อขนาดไหน อ่ะ มีแกะ ทำสีฝาโปรงหน้านานมากแล้วหนึ่งครั้งนะ แต่ฝาเดิมนะเพื่อนนะ นี่ฝาเดิม ดูหัวน็อตนะครับต่างๆ เนี่ยครับ เดิมๆครับ ซีลเดิม เนี่ยครับ คานเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการนะครับ ซ่อมแต่อย่างใดนะครับ เดิมๆเลยเพื่อนดูน็อต แก้มซ้ายขวา ถอดแค่ฝาโปรงหน้าอย่างเดียว นะครับ ถอดแค่ฝาโปรงหน้าอย่างเดียว นี่สวยๆอ่ะส่วน ยางละครับ ยางเป็นของ เป็นยางไทยนะ หรือเปล่าอ๋อดันลอปครับเพื่อนดันลอปเนี่ยครับ นะครับ ยางปี21นะครับ ยางปี21อ่ะมาดูภายในกัน ผมบอกเลยว่าคันนี้ไปไวแน่นอนครับ ราคานี้ราคาส่งลานประมูลเลยราคานี้นะเพื่อนนี่ push start นะครับ อ่ะมาดู ผม สตาร์ทนิดนึง นี่เสียงสตาร์ทแบบนิ่มๆอย่างนี้ครับเลขไมล์ครับ189,914 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ ภายในแบบนี้เลยคุณจะได้มา1ชุดนะครับ ใครซื้อได้ซื้อเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้แนะนำเลยคันนี้ ราคาดีมากนะครับ 275,000 ซื้อสดไม่มีแวต เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ 2,700 บาท ผมจะ 5,000 อยู่เรื่อยเลย เพราะอีกที่หนึ่งเขา 5,000 นะแต่ที่นี่เขาเก็บแค่ 2,700 บาทเท่านั้นนะครับโอนเข้าบริษัทได้เลย เนี่ยเพื่อนดูภายใน ด่วนๆนะครับคลิปนี้ผมทำราคาเป็นราคาแคมเปญพิเศษนะสำหรับคนที่กำลังหารถ เก๋งขนาดเล็กอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอเปิดท้ายให้ดู นะครับ อันนี้ล้อจริงจะอยู่ตรงยางไหลนะครับเพราะยางรั่วก็เลยถอดสลับนะครับ ถอดสลับนี่ครับเครื่องยนต์ 1.6G นะครับฝาท้ายเดิมๆไม่มีแกะเนี่ยเพื่อนดู นี่ครับ นี่ มาแล้วเนี่ยครับราคาแคมเปญท้ายเดิมๆครับเพื่อน ล้างขัดเคลือบสีส่งมอบเพื่อนๆเลยนะครับไม่ได้เก็บงานให้แต่ว่ามีใบเคลมให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของการ ปรับสภาพนะครับเพราะว่าเป็นราคาแคมเปญนะเพื่อนนะมาดูเอกสารปี 16.17 นะ เก็บจดมกราเห็นไหมแต่ปีผลิตคือ16แต่ว่าขายเดือนมกรานะเขาเรียกว่า ปี16แต่จด17นะเครื่อง 1.6 125 มาครับ ด่วนๆครับคันนี้ใครซื้อได้ซื้อนะผมบอกเลยสภาพดีเนี่ยแก้มซ้ายขวา นะครับน็อตประตูหน้าซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ มีตำหนิแค่ฝากระโปรงหน้าที่มีการถอด ทำสีให้เฉยๆนั่นคือถอดนี่ไม่ใช่อะไรนะเพื่อนก็คือสะเก็ดหินนั่นแหละครับโอเคสำหรับรถแคมเปญ2คันนี้ฝากไว้ด้วยรถเก๋งสภาพดีๆเกรด A แบบนี้ใครอยากได้รีบโทรมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ